เปิดรายการที่เปิดรายการ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการ
เฮียไม่รู้ โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ใน vlog นะฮะ vlog ของผมในวันนี้นะฮะวันนี้ผมก็มาเรียนห้องเรียนใหม่ จริงก็มาเรียนห้องชั่วคราวนะครับผม เนื่องจากห้องเก่าเขาเอาไปสอบมั้งหรือว่าอะไรได้แหละสักอย่าง แล้ววันนี้ก็จะไปดูชีวิตประจำวันทั้งวันของผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะในโรงเรียนสปสมุทรปราการนั่นเองครับผม เดี๋ยวไปดูกันเป็นไงครับคุณเปรมอันนี้ก็เพื่อนผมนะฮะ ทำอะไรครับวันนี้ก็ทำงานอยู่นะครับผมไม่มีเหี้ยอะไรหรอก อะไร แล้วพามาดูเสี่ยเบสนะฮะเสี่ยเบสก็กำลังเล่นโทรศัพท์ของเขาอยู่นะครับผม เบสทำอะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับเนี่ยแก๊งเล่น RV นะครับใช่ไหมครับคุณเชฟ อันนี้ลงแรงป่ะครับเนี่ย ไม่มีใครตอบกูเลยเฮีย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องก่อนดีกว่า พี่น้องสวัสดีครับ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  ให้ใครครับสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
เกมอะไร
เฮีย แล้วเล่น RV นะเกมดีเกมดีของ Free Fire เอ้ย
แรงอะไรครับ
แรงแพทครับไอ้เหี้ย อ๋อไม่ค่อยได้เล่นครับเพิ่งกลับมาเล่นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็ต้นนะครับผม ทำอะไรเนี่ย ถ่าย vlog ครับ ทำแตงอยู่ครับผม โอ้ครับทักทายกล้องหน่อยครับ
มึงไม่ทำงาน
เดี๋ยวกู ค่อยทำเกมอะไรครับเกมอะไรครับเนี่ย
งานเลย ข่าวเสร็จยัง
ไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวทำเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใหม่แล้วแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ไปแล้วก็ต้องมาทำงานสู่ขาเนี่ยฮะซึ่งมี15ข้อยังไม่ได้ทำเลย โอเคตอนนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งนู้นดีกว่าแม่งไปนอนตรงนู้นแรงเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันวิชาต่อไปครับผมเอ้ยเดี๋ยวไปก็กินข้าวดีกว่า อยู่วิชานี้อีก2วิชานะฮะ แล้วก็ไปกินข้าว ซึ่งก็นานอยู่ สวัสดีครับผมโดน นี่ครับคนหลอนนะผมเจอคนบ้าครับ เจอคนบ้าครับอยู่นั่นครับ มันจะมาฆ่าคนอื่นครับหัวร้อนอย่าง หัวร้อนครับมันเล่น RV แล้วไม่ชนะครับ
คนนี้ คนนี้
หน้าต่าง
ไอเวียมันเอ๋อครับ คนไทยเอ๋อครับ
เนี่ยไอ้เหี้ยคนเนี้ยครับผมไอ้คนที่ชมหน้าเมื่อกี้ครับ โอเคครับแล้ว ทำอะไรอยู่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรอะเบส เฮ้ยเมื่อไหร่จะกินข้าวเนี่ยหิวข้าวแล้ว เนี่ยแล้วครับก็ทำงานกันอยู่นะครับ วอครับบีล็อกครับบีล็อกครับ โอเคครับตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้ว ไม่ได้เรียนหรอกทำงานเนี่ย นะครับวันนี้จะไปกินข้าว ร้านไหนครับ
ร้านไหนอะ
ไม่รู้
ร้านหก
เดี๋ยวไปลงอาหาร
ไม่ใช่ร้านหกครับร้าน
เก็บกระเป๋าก่อนครับผมตอนนี้ เข้าไปไม่ได้นะมีคนนอนอยู่โอเคต้องอ้อมแป๊บแป๊บอ้อมอ้อมอ้อมแป๊บ โอ้โหเข้าไม่ได้ก็ข้ามขออภัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวก่อนนะครับ เบ๊มาไปกินข้าวกัน จะไปกินข้าวร้านอะไรครับกินอะไรครับวันนี้กินอะไรครับวันนี้
ตีนไหม
ที่แต่ละคนตอบแบบโคตรดีไปกินอะไรครับวันนี้ตูน วันนี้กินอะไรครับ โอ้ย เดี๋ยวได้ไปถามคนอื่นว่าวันนี้จะไปกินข้าวอะไรเนี่ย ฮะเล่นกันทั้งคาบเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปห้องน้ำก่อน แล้วเราก็ค่อยไป เดี๋ยวจะไปเล่นบาสกันครับผม ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ไม่ไปห้องน้ำหรอ รองเท้า ไปครับไปกินข้าวครับ Let's go to โรงอาหาร ก่อนที่เราจะไปฮะเราก็ต้องใส่หน้ากากต้องใส่หน้ากากต้องใส่หน้ากากดิเฮ้ย ครับต้อง social distancing ใช่ไหมครับอ้าวถือบาสด้วย เฮ้ยไปทำอะไรของคนอื่น ฮัลโหล เข้าไปทำอะไรครับเข้าไปทำอะไรครับ อะไรเราก็ไปห้องน้ำก่อนนะอย่าไป เราพาไปชมห้องน้ำโรงเรียนสมุทรปราการ
ห้องนี้ก็ได้
นี่มัน <laughs> เดี๋ยวห้องนี้ห้องน้ำหญิง ขึ้นไปอีกครับ โอเค ตอนนี้เหนื่อยแล้ว พาไปดูห้องน้ำกันหน่อยจ้ะ คนเต็มเลยฮะคนเต็มเลยฮะ ผมจะรออยู่ข้างหน้ากัน พี่เกียรติแล้วพี่เกียรติเดินไปแล้ว ไปดูวิวกัน ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปเจอโรงอาหารเลยแล้วกัน Let's go โอเคครับตอนนี้เราก็มาโรงอาหารแล้วฮะ เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่กันนะฮะ
มึงจะถ่ายอีกเหรอ
ถ่ายทั้งวันเนี่ย
กินอะไร
กินข้าวมันไก่
แมงไก่พันธุ์น่ะ
โอเคฮะร้านไหนดีอ่ะ ผมซื้อข้าวก่อนนะ ถ่ายทั้งวันอ่ะเฮ้ยว่ากินแบบ เฮ้ยกินข้าวครับผม โอเค ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับอันนี้เราก็กินได้แล้ว
ร้อนอะไรยังไม่ลงมา
เดี๋ยวกินมาม่าฮะเศรษฐกิจดีฮะผา
อะไร
เศรษฐกิจดี
อะไรเกิดดี
กินมาม่า อร่อย
ที่กูแดกรถนี้แม่งมีรถเดียว
อะไรนะ
ที่กูแดกรถนี้แม่งมีรถเดียว
อ๋อมีรถเดียวเหรอ รถอะไรวะเนี่ย
มึงว่ารถอะไรเหรอ รถสีแดงมั้ง สีแดงสีฟ้า
เขาไม่จ่ายนะครับ เราเจอเพื่อนครับเราเจอเพื่อนครับ โอ้อร่อยเลยอร่อยเลย กินนะครับลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นยักษ์เหรอครับ เราดูไม่ออกเลยเขากินอะไรกัน
กินอะไรดูออกว่า
อะไร กินอะไรครับ ดูไม่ออก เดี๋ยวไปเล่นบาสก่อน เล่นบาสเสร็จแล้วกลับห้องไปเรียนครับ
แม่ไปยืนอยู่ใต้แป้น
ไงครับเล่นบาสวันนี้
ถ่ายไว้มันถ่ายไว้อยู่แล้ว
เป็นไงครับวันนี้เล่นบาสครับ โอเคถึงห้องแล้วครับ ยังเยอะ นะครับไงครับนะครับกินครับเล่นบาสเป็นไงบ้างครับ เนี่ยคนดังครับคนดัง
ออกมาคนดัง
เยี่ยเหงื่อ
นั่นเนี่ย
มีแพนด้าครับมีแพนด้าไงครับเล่นบาสเป็นไงบ้างครับ ท่านนี้เราก็เรียน วิชาอะไรวะคณิตศาสตร์ เปล่า ไป เอาเฮียจะตัดก้อน ทำหน้าแปลกๆเลย ไอเบสเมื่อกี้มึงชิวยังวะ
เบส
อะไร โอเคเดี๋ยวไปเรียนกันก่อนนะครับไปแล้วนะฮะ วิชาสุดท้ายนะครับเพื่อนก็ไปส่งงานแต่ผมก็จะมาทำงานนะครับผมเพราะผมยังไม่ได้ทำนะฮะ ซึ่งมันเยอะมาก ไปดูข้างหลังกันดีกว่า เขาทำอะไรกันดูหนังโป๊หรือเปล่าไม่ใช่ มีคนนอนด้วยครับผม ไอ้ตูนทำอะไรอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับบ้านนะครับใช่ไหมครับกลับบ้านแล้วครับ มืดเลยเฮีย
ย้อนแสงไหมล่ะ
ไปแล้วกลับบ้าน ยังไม่กลับไปเล่นบาสก่อน เดี๋ยวนี้สวัสดีครับมาแล้ว